เอ็ม
พี่เอ็มซื้อมาให้ ขอบคุณครับพี่เอ็มด้วยนะ
ค่ะ
อ่ะไปอันไหนลองแกะดูไหนเอาช่วยกันช่วยกันช่วยกันไหนลองแกะนี่เอาเอาช่วยกันเอา
ว้าว ป๊าป๊ามันไม่ได้อ่ะ
ได้แกะดูเอาช่วยกันเอา
แม่
อ่ะนะคะก่อน อ่ะโห
เสร็จแล้ว
เอาแกะดิวางดิเอาเอาเนี่ยวางตรงเนี้ยวางวาง
ป๊าป๊าเก่ง
วาง
วางไม่ได้มัน
เอาวางเอาแกะเอาแกะเอา
มันเป็นรถไฟมันเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้พี่เอ็มซื้อมาให้ป้าก็ไม่รู้เอาแกะ
มันไม่เก็บไม่ได้
เอาฉีกฉีกช่วยกัน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ฉีกดิเอาฉีกดูดิก็ฉีกดูดิ
อะไรอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
เอาคืออะไร
ว้า วว้าวว้าว
ว้าวอะไรอ่ะ
มันเป็นอะไรอ่ะ นะ
อะไรอ่ะ
มีแต่นี่ไงว้าวว้าว
อ๋อ ได้แล้ว โอ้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 
ป๊าป๊า
โอ้
ไปเลย
โอ้โอ้โอ้ตายเลยอย่างนี้พี่เอ็มดีใจตายเลย
อยากได้มานานเหรอ
อืม โอ้ยขอบคุณครับพี่เอ็มยังไง
แกะให้หน่อยป๊าป๊าน่าจะแดง
เนี่ยยังไม่หมดเลยเนี่ยมันคืออะไรอีกอันนึงเนี่ย
นี่คืออะไรอ่ะเอีย
ไม่รู้เนี่ยดูนี่คืออะไร
ว้าว
คืออะไร
โนสเตโน
ว่าอะไรนิชา
ฮะ ไหนดูนี่คืออะไร
โนสเตโน
อ๋อ
มันเป็นอะไรอ่ะ
มันคือเหล็กๆเล่นๆเอาไว้เล่นๆนะลูก อันนี้คืออะไรเนี่ยดูดิปลาดูนี่คืออะไร อ๋อบล็อกไม้
มันเด้งเด้งนะมันต้องไว้ป๊าป๊าขอดูบ้านหน่อยไหม
มันต้อง ดู